ท่าเรืออ่าวฟิลิปปินส์กลุ่มอาชญากรที่ต้องการตัวจากเกาหลีหลบหนีไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกตำรวจที่นี่จับได้อย่างง่ายดายหนึ่งปีต่อมาทั้งสองประเทศได้ลงนามในสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนอาชญากร สี่สิบเจ็ด คนจะถูกส่งกลับประเทศถูกพาตัวไปปูซานเพื่อรับการพิจารณาคดีโดยไม่คาดคิดมีสมาชิกในครอบครัวของคนตายอยู่ในฝูงชนเมื่อคุณเห็นศัตรูเขาตั้งใจที่จะจุดชนวนระเบิดผลที่ตามมาของสิ่งนี้ร้ายแรงมากมีตำรวจทั้งหมดเจ็ดนายและมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนในที่นั้นสร้างความกดดันให้กับประชาชนรัฐบาลทั้งสองยังได้เลื่อนวันคุ้มกันออกไปเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กังวลว่าจะเกิดขึ้นอีกคราวนี้เลือกผู้คุ้มกันล้วนเป็นตำรวจอาญาที่มีประสบการณ์มากมายนอกจากนี้ยังมีแพทย์และพยาบาลวิชาชีพร่วมด้วยแต่ถึงแม้จะมีการป้องกันที่เข้มงวดที่สุดก็ตามมันยังยากที่จะควบคุมไอสารเลวเหล่านี้หัวหน้าอาชญากรคือชายหนุ่มชื่อโดอิลไม่เคารพตำรวจเลยจัดการกับคนประเภทนี้กระบองตำรวจสามกระบอกทำลายความฝันที่จะเป็นฮีโร่มักเป็นการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดไม่นานคนร้ายก็ถูกพาขึ้นเรืออย่างรวดเร็วแบ่งห้อง